คลิปก่อนหน้านี้นะคะก็ได้นำ พระกริ่งธงชัยสิทธิโชคของท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรมาเขย่ากระดิ่งให้ฟังกันแล้วนะคะ ซึ่งองค์นั้นจะเป็นองค์หมายเลข ยี่สิบสอง ค่ะ ส่วนองค์นี้ค่ะจะเป็นหมายเลข หนึ่ง สอง สาม นะคะ เรียงสวยมากๆเลยค่ะ ก่อนที่จะจัดส่งให้กับผู้มีอุปการะคุณนะคะ ก็เลยขออนุญาตมาถ่ายทำเป็นคลิปแล้วก็เขย่ากริ่งให้กับทุกท่านได้ชมกันด้วยค่ะ ได้ชมแล้วก็ได้รับฟังกันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ เสียงกิ่งก้องกังวานมากๆเลยใช่ไหมคะ ให้ชมด้านหน้าขององค์พระค่ะ งามมากๆเลย ด้านหลังค่ะ หมายเลขกำกับอยู่ตรงนี้ค่ะ ใต้ฐานนะคะ